จุ๋ยควงพุฒพา PJ น้อยเยี่ยมพ่อแม่ครั้งแรกที่ประจวบ ดูที่18ไร่สามีซื้อเก็บไว้ รอลูกคนแรกมาอยู่นานครับสุดท้ายก็ได้ตั้งท้องสมใจสำหรับคู่รักจุ๋ย วรัทยากับสามีหนุ่มอย่างพุฒ พุฒิชัย หลังจากออกมาประกาศข่าวดีตั้งครรภ์ทายาทคนแรกเป็นลูกชายซึ่งทั้งคู่นั้นก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มที่พร้อมกับอวดรูปอัลตราซาวด์ล่าสุดนั้นอุ้มท้องพาไปเจอครอบครัวทั้งสองฝ่ายแถมยังหวานดูแลกันเป็นอย่างดีด้วยความสุขและความตื่นเต้นล่าสุดนั้นจุ๋ยได้โพสต์ภาพพาลูกในท้องไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นครั้งแรกเดินทัวร์ดูพื้นที่18ไร่ครึ่งที่สามีหนุ่มพุฒนั้นครับได้ซื้อเก็บไว้ซึ่งบอกเลยว่ากว้างขวางอลังการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทางนี้สาวจุ๋ยนะครับยังได้เผยบรรยากาศครอบครัวแบบสุดอบอุ่นพร้อมเล่าเหตุการณ์ว่าพา PJ น้อยในท้องมาเยี่ยมคุณตาคุณยายครั้งแรกมาสูดอากาศดีๆที่ประจวบแถมด้วยมาดูที่ที่ซื้อไว้ช่วงโควิดแบบงงๆ18ไร่ครึ่ง คุณพ่อพุฒอยากปลูกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเดี๋ยวว่ากันอีกทีส่วนที่พักก็ที่เดิมสะดวกเงียบสงบของลุงแจ็คคลิปนี้ของกินไม่อั้นเพราะมีน้าโบน้ามาม่ามาช่วยกินแม่แฮปปี้สุดๆ